โอ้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 โทษทีโทษที ดอกไม้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
รับรถใหม่รับโชคขออยู่เย็นเป็นสุขครับเนี่ยอาจารย์มา
อ่า
ครับ สาธุครับสาธุ นี่อาจารย์แม่อาจารย์ ออกรถใหม่ครับวันนี้เฮงเฮงรวยๆครับ ครับสาธุครับนี่รถสวยวันนี้รถสวยออกใหม่ เลิกสวยสวยมากเลยนะครับ ป้าย คอละคัง รอเรือ5489กรุงเทพมหานคร อินโนวาสีบรอนซ์เงิน สวยมากเลยครับคันนี้นี่ครับอาจารย์เจ้าของรถ <laughs> อาจารย์เปิดประตูแล้วขึ้นไปนั่ง
มาเปิดให้
แม่ย่านางเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวส่งวิดีโออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวส่งไปให้ผอดู
ครับผมเดี๋ยวส่งให้พอดูครับวิดีโอเป็น
อ่าให้ผอดู แล้ว
ครับผม
จ้ะ
อันนี้ดูรอบนอกรถก่อน ครับสวยมากครับประตู สนิท รอยเรียบทุกชิ้นครับผม เดี๋ยวเปิดให้หน่อยครับ นี่พนักงานเรารูปหล่ออยู่แล้ว วันนี้เอารถมาแลกรถได้คันใหม่สวยกลับบ้าน
หน้านั่ง
น่านั่งครับสวยสวยเดี๋ยวให้ดูข้างในก็ได้ ดูข้างในก็ได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งสวย สะอาดสะอ้าน
เจ็ดยังไงหกป่ะ1 2 3 4 5 6อันนี้ที่นั่งนี่เหรอ
เขาเรียกเจ็ดที่นั่ง ข้างหลัง3 คน
อ๋อข้างหลังสาม
ครับ โอเค
นี่มันสีอะไรอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฟ้าครับ